ข่าวด่วนวันนี้ค่ะ พบกลุ่มคนไม่ทราบจุดประสงค์นะคะ มายืนรวมตัวกันชูป้าย เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันค่ะว่าวันนี้เขามาทำอะไรกัน ไม่ทราบว่าวันนี้มาทำอะไรกันคะ
พวกเรามาขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน ที่รายงานข่าวเพนกวินอดอาหารครบ สามสิบ วัน พวกเราปลาบปลื้มใจและภูมิใจในความเป็นสื่อมวลชนมาก
คิดดูนะคะ อดอาหารมามากกว่าคานธีทุกคนต้องให้ความสนใจ
ถึงขนาดกับว่าทำกราฟิกอย่างละเอียดทุกวันว่าเพนกวินเป็นยังไงบ้าง สุดยอด
นี่ขนาดศาลยังไม่ตัดสินนะคะ แต่ว่าศาลน่ะสั่งขังไปเรียบร้อยแล้ว แถมยังไม่ให้ประกันตัวด้วย มีที่เดียวในโลก
เรื่องใหญ่ขนาดนี้พี่ๆสื่อเขาต้องทำงานหนักมากแน่ๆเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมาให้กำลังใจเขาใช่ไหมคะ ใช่ โอไทยแลนด์แสนงาม ความยุติธรรมสดใส ใจมองเห็นอะไร
อะไร อะไร คนดีอยู่ใน
ทีวี ทีวี ทีวี
สำนักข่าวไหนรายงาน